มดเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เราคิดว่าสามารถพบเจอได้ทั่วไปแต่คุณรู้หรือไม่ว่ายังมีมดแปลกๆอีกหลายชนิดและพฤติกรรมที่น่าทึ่งที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นพวกเขาเลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นมดที่เก็บน้ำหวานจนตัวโตมดที่กำลังจะสร้างสะพานและมดที่มีเขี้ยวเป็นดาบวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจอกับมดที่เป็นสัตว์เลี้ยงว่าเขาเลี้ยงกันยังไงและพูดคุยกับคุณมดจาก channel มอมดถึงประสบการณ์การเลี้ยงมดและเดินชมงาน Science communication festival ภายในงานเราจะพาไปดูว่าในสมัยโบราณเขาถ่ายรูปกันยังไงทั้งๆที่ยังไม่มีกล้องถ่ายรูปและถ้าเราย่อขนาดกรุงเทพทั้งเมืองมาไว้ในบ้านจะหน้าตาเป็นยังไงผมซันจาก Antverse จะพาไปดูครับ สังคมขนาดจิ๋วที่อยู่ใต้ดินใครจะรู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างถ้าอยากรู้จักมดเพิ่มเติมก็ต้องมาเจอกับคนเลี้ยงมดครับจะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องคนนี้เลยครับ
ครับผมมดมอมดนะครับจากช่อง YouTube มอมดใช่เลยครับ
วันนี้มีมดอะไรมาโชว์บ้างครับ
วันนี้ก็จะมีมดแดงครับผมมีมดตะลานกล้วยหอมฮันนี่พอตมีมดง่ามแล้วก็เขี้ยวงงครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนเรามาทำความรู้จักมดแบบเร็วๆกันก่อนครับมดเขี้ยวโงอาเซียนหรือว่ามดเขี้ยวดาบเป็นมดนักล่าที่มีเขี้ยวโค้งยาวสีดำดุดันมาพร้อมกับตากลมโตมองไกลถึงสองเมตรทำให้ล่าได้อย่างเด็ดเดี่ยวจะหมัดจะมวยจะตัวอะไรพี่เขาใส่ได้หมดของโปรดก็คือแมลงสาบเรดรันครับแถมกระโดดได้ด้วยนะ ต่อไปคือมดแดงครับอาจจะดูธรรมดาแต่น่าทึ่งคือเขาสามัคคีกันมากช่วยกันสร้างรังโดยใช้ใยจากตัวอ่อนหรือหนอนตัวจิ๋วมีนิสัยหวงถิ่นและสามารถต่อตัวเป็นสะพานได้ มดงามทุ่งถึงมดงานจะตัวจิ๋วแต่นางพญาตัวใหญ่มากมีมดทหารสุดเท่ให้ดูหลายขนาดมีตั้งแต่จิ๋วไปจนถึงใหญ่เลยซึ่งขนาดก็แตกต่างกันอย่างได้ชัดเจน นึกถึงแมงมันไหมครับ มดโถน้ำผึ้งหรือ honey pot เป็นมดจากทะเลทรายสุดแห้งแล้งที่สร้างตัวเก็บน้ำหวานที่ชื่อว่ารีพรีทเอามาไว้เพื่อความอยู่รอดและเก็บน้ำหวานของเขาในยามที่แห้งแล้งและอาหารหายากเจ้าน้ำหวานพวกนี้แหละที่จะเป็นแหล่งอาหารชั้นดีเอาไว้ให้พวกเขาประทังชีวิตโดยเจ้ารีพรีทก็จะขย้อนน้ำหวานออกมาให้อีกตัวกินอยู่ได้สบายๆยาวๆเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมกันมาตั้งแต่เกิดอดแค่ไหนก็ไม่กลัวอีกอย่างเรายังกินได้ด้วยครับแล้วถ้าอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงวันนี้เรามีผู้กล้าลองมาให้แล้วครับไปดูกันครับ
แรกเข้าไปแล้ว เอ๊ะมันยังไงยังไง คนที่สองกั้นใจกระดกอึ๊กการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
ขม
เอามันต้องหวานสิขมได้ไง
มันคือเปลือกไข่ปลา มันคือไข่ปลาเลย
เปลือกไข่ปลาไข่ปลา
ไข่ปลาไข่ปลาแตกอะแล้วแบบมันมีน้ำอะแต่น้ำแม่งขม
น้ำมันขม
ทำไมขมอ่ะ ขม อันนี้ขม
ก็มีเปรี้ยวมาตอนท้าย
มันเป็นเปลือกเปลือกอร่อย
อืม
ยอด
อร่อยสุดยอด
อร่อย
ถ้าเป็นเพื่อนๆจะกล้ากินกันไหมครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างครับมดตะลานกล้วยหอมนางพญาสีเหลืองเข้มมดงานสีอ่อนนวลๆกินน้ำหวานแล้วก้นเปลี่ยนสีใครเห็นก็ว่าน่ารักแต่กว่าจะโตเนี่ยค่อนข้างช้ามากต้องใช้ความอดทนกันพอสมควรเลยขนาดตัวก็ใหญ่ดูสนุกเป็นหนึ่งชนิดที่นิยมกันมากๆครับ แวะมาอธิบายแป๊บเดียวบูธมอมดก็มีแฟนคลับเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวกลับมาที่มอมดใหม่ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าสมัยโบราณเขาถ่ายภาพกันยังไงที่บูธการถ่ายภาพแบบโบราณโดยอาจารย์ภัคพลจากภาควิชาชีววิทยาศิลปากรครับอาจารย์ครับการถ่ายภาพแบบโบราณมันเป็นยังไงช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
สาธิตส่วนของเทคนิคการถ่ายภาพแบบโบราณเรียกว่าไซยาโนไทป์เป็นการถ่ายภาพด้วยแสงนะโดยหลักการก็คือเราจะ coat กระดาษด้วยสารเคมีที่ไวต่อแสง ยู วี เนาะเราก็เอาวัตถุที่เราสนใจเนี่ยวางลงไป กดให้มันแนบนิดนึงนะครับอันนี้เป็น black light ส่วนที่มันโดนแสงด้านนอกเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเป็นสีที่เรียกว่า Prussian blue ส่วนที่อยู่ด้านใต้ใบไม้เนี่ยจะไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีเป็นสีขาวพอเรามาล้างน้ำก็จะได้ภาพออกมานี่แบบนี้นะซึ่งพอเราเอาไปตากให้แห้งเนี่ยนะครับก็จะได้ภาพถ่ายออกมาความเข้มของสีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราทำการฉายแสง ยู วี ลงไป
โอ้โห ทั้งหมดนี้แทบจะเป็นวิธี manual หมดเลย นี่เป็นผลงานจากการทำไซยาโนไทป์ครับ ถ้าทุกคนสนใจการถ่ายภาพแบบไซยาโนไทป์ลองคอมเมนต์กันมาครับ ถ้าคนสนใจเยอะเราอาจจะทำคลิปเล่าประวัติ แล้วก็ลองทดลองจริงๆให้ทุกคนดูกันครับ ไปต่อกันที่มอมดครับ คุณมดครับ ช่วยแนะนำคนที่อยากเลี้ยงมดแบบสั้นๆหน่อย
มดก็เหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปครับเริ่มจากการศึกษาหาความรู้พื้นฐานก่อนลองเลี้ยงจากมดพันธุ์ง่ายๆ basic basic ที่แบบหลุดมาก็ไม่กัดไม่ต่อยไม่มีพิษอย่างเช่นมดโลบ้านหรือมดตะลานอะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าระดับ advance อย่างมดแดงล่ะครับ มีความท้าทายยังไงบ้าง
มดแดงมันท้าทายตอนแรกที่มีข้อมูลน้อยแล้วมันก็มีความโดดเด่นในการใช้ชีวิตที่เป็นมดต้นไม้ความพิเศษนั้นก็คือมันต้องการอากาศที่ถ่ายเทนิดหน่อยเสร็จให้มันเป็นแบบหลอดทดลองแขวนอยู่บนเสาอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบรอบๆก็ไม่มีอะไรปิดเลยให้อากาศมันถ่ายเทดีมดแดงต้องเลี้ยงอย่างนี้ไม่งั้นมันก็จะอยู่ไม่รอดนะครับช่วงแรกๆเรายังจับจุดตรงนี้ไม่ได้ท้าทายแล้วก็ต้องลองผิดลองถูกไปเยอะหน่อยแต่พอเราเริ่มรู้แล้วว่ามันต้องเลี้ยงแบบนี้นะมันก็เริ่มง่ายแล้วครับอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้รังมันก็โตได้ดีอยู่
แต่ครับคือสิ่งที่สำคัญของคนที่รักและหลงใหลในอะไรสักอย่างจริงๆ ต้องทดลองลองผิดลองถูก ลองจนสำเร็จ อืม ว่าแต่แล้วเคยโดนมดกัดบ้างไหมครับ
โหบ่อยเลยครับมันก็มีบางทีที่แบบไม่ได้เช็คห้องมดสักสัปดาห์แล้วเข้ามาแบบเหยียบเข้ามาก้าวแรกคือแบบมดแดงประมาณสิบตัวรุมกัดเท้าก็คือมันหลุดมารังใหญ่มากๆแล้วทั้งห้องก็มีมดแดงไต่เต็มไปหมดเลยก็คือต้องใช้ไม้กวาดแบบโอ้นานแล้วว่าจะเก็บเข้ารังได้
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ กลัวไหม
ไม่กลัวแต่เจ็บปวดเหลือเกินเพราะมันแบบมันหลุดมาเต็มห้องแล้วแบบตอนนั้นมันก็ต้องเหยียบเข้าไปเก็บมดมันก็แบบไต่ขึ้นมาเต็มเท้าเต็มอะไรเลยแต่ก็ความจริงโดนมดกัดก็ชินแหละครับเพราะตอนเด็กๆก็หามดอะไรอย่างงี้ประจำมันก็โดนกัดจนชินแต่แบบโตมาก็อาจจะโดนกัดน้อยหน่อยโดนรอบนั้นไปก็อาจจะไม่ชินเท่าไหร่
โดนกัดบ่อยๆ เป็นผมผมก็ไม่ชินครับ แต่ก็ไม่ใช่มดทุกตัวที่จะกัดนะครับ บางตัวก็กัด บางตัวก็ไม่กัด แต่ถ้าเราไม่โดนกัดเลยจะดีมากครับ แล้วอะไรคือสิ่งที่คุณมดชอบที่สุดในการเลี้ยงมดครับ
แต่สิ่งที่ชอบที่สุดก็อาจจะเป็นการเฝ้าดูมดอะไรเงี้ยครับสังเกตพฤติกรรมในรังเขามีพฤติกรรมยังไงนอกรังเขามีพฤติกรรมยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าการเลี้ยงมดมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะสามารถเห็นข้างในรังมดได้ชัดๆเลยจะเห็นหมดเลยว่าเขาวางตัวอ่อนวางดักแด้ไว้ตรงไหนราชินีออกไข่บ่อยโอ้ <laughs> ราชินีออกไข่บ่อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับรู้สึกดีเวลามุดเข้าไปดูในรังมดตามปกติในธรรมชาติก็เป็นภาพที่หาดูยากอะไรเงี้ยครับ
ผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้หลายๆคนชอบในการเลี้ยงมด คือการได้มดเข้าไปดูในรังมด ซึ่งในชีวิตจริงเราแทบจะไม่รู้เลยครับว่าในรังมดหน้าตาเป็นยังไง หรือมดเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไง แต่ด้วยความที่มดเป็นแมลงตัวจิ๋วเราแทบจะเดาไม่ออกเลยว่าเขาเป็นอะไรต้องการอะไร หรือว่ารู้สึกยังไง ในการเลี้ยงย่อมมีความท้าทายและเป็นอุปสรรค คุณมดเคยท้อบ้างไหมครับ
ท้อบ้างก็มีนะครับตอนเลี้ยงมดแดงเนี่ยเพราะที่ยังไม่มีความรู้มันเลี้ยงไงผมก็ต้องลองผิดลองถูกแล้วแบบก็มีสูญเสียไปไม่น้อยเหมือนกันนะฮะตอนนั้นก็อาจจะมีท้อบ้างว่าแบบเอ้ยทำไมมันตายต้องหาตัวแปรไปเรื่อยๆสุดท้ายพอเราเลี้ยงมันได้สำเร็จจริงๆก็คุ้มค่าดีครับผม
คีย์หลักของการเลี้ยงนี่แทบจะเหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์เลยครับ หาข้อมูลทดลองและทำจริง หลังจากนั้นก็เก็บข้อมูลมาพัฒนาใหม่อีกรอบหนึ่ง หาตัวแปรและพัฒนาจนกว่าจะสำเร็จ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ แต่อย่างนั้นคุณมดช่วยแนะนำคนที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงมดใหม่หน่อยครับว่าจะต้องทำยังไง
หาความรู้ พื้นฐานก่อนแล้วก็ศึกษาสายพันธุ์ที่เราอยากเลี้ยงให้ดีเพราะบางสายพันธุ์มันก็เป็น alien species เอามาเลี้ยงแล้วเบื่อแล้วเอาไปปล่อยมันก็อาจจะส่งผลต่อระบบนิเวศของประเทศไทยได้ก็อยากจะให้ศึกษาแล้วก็มีความรับผิดชอบกับมดที่ตัวเองเลี้ยงดีๆครับ
ไม่ว่าจะเลี้ยงสัตว์แบบไหนตัวอะไรราคาเท่าไหร่ไม่ว่าจะถูกหรือแพงทุกชีวิตล้วนมีค่าเท่ากันหมดอยากให้ทุกคนศึกษาความเป็นอยู่ของน้องๆและเตรียมความพร้อมของตัวเองให้เรียบร้อยควรมีความรับผิดชอบก่อนเริ่มเลี้ยงสัตว์เลี้ยงครับ ช่วงสุดท้ายถ้าเราย่อส่วนกรุงเทพมาไว้ในห้องห้องเดียวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับนี่คือแบบจำลองเมืองกรุงเทพที่มีรายละเอียดแทบจะสมบูรณ์มากๆจากขนาดจริงประมาณ แปดสิบจุดเจ็ดสาม ตารางกิโลเมตรเลยนะครับแต่ย่อส่วนมาได้ขนาดนี้รวมถึง detail ที่เก็บเนียบมากๆผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ห้ามพลาดเลยครับทั้งสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คตึกราวบ้านช่องที่จำลองมาสมจริงอย่างกับแกะ ถ้ามาส่องดีๆอาจจะเจอบ้านของตัวเองก็ได้ครับแบบจำลองที่ถูกจัดแสดงเอาไว้ที่อาคารพิพิธภัณฑ์สวนป่าเบญจกิติครับหรืออยู่ที่โรงงานยาสูบห้าสวนเบญจกิตินั่ง เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาได้ ภายในงานก็มีอีกหลากหลายบูธนะครับที่เรายังไม่ได้ไปถ้าปีหน้าจัดอีกผมก็ไม่พลาดที่จะมาอีกครั้งครับอยากใช้เวลาอยู่นานๆในแต่ละบูธนะครับแล้วก็ยังมีงานศิลปะน่ารักๆให้เราได้ช้อปปิ้งกันด้วยครับรับรองว่าใครที่มางานนี้ได้รับความรู้วิทยาศาสตร์และได้ชมศิลปะอย่างเต็มอิ่มแน่นอนครับอย่างบูธนี้ทำให้เราได้รู้จักงูครับว่างูมีพิษหน้าตาเป็นยังไงและจะต้องทำยังไงเมื่อเจอทุกคนครับจริงๆแล้วคลิปนี้ถูกถ่ายทำเอาไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแต่กว่าผมจะตัดต่อเสร็จเนี่ยก็กินเวลาปาเข้าไปหกเดือนเลยเห็นมีเพื่อนๆหลายคนทักเข้ามาบอกว่าอยากให้เราออกคลิปบ่อยๆเราจะพยายามทำคลิปยาวออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนยังมีคลิปที่ดองเอาไว้อาการแบบนี้อยู่อีกเยอะเลยเดี๋ยวผมจะทยอยเอามาตัดต่อให้ทุกคนลงได้ชมกันนะครับทั้งไปเที่ยวสถานที่ต่างๆทั้งมีมดและไม่มีมดอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา Antverse ด้วยนะครับไว้เจอกัน อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงรอติดตามกันนะครับขอบคุณครับ